Canada announces new border rules following Trump tariff threat อ้าวแคนาดาบอกว่าจะตรวจคนเข้าเมืองจากสหรัฐเหรออ้าวตรวจอย่างเข้มงวดมากขึ้นเหรอ คุณมาลงโทษประชาชนคนอเมริกันทำไมอ่ะคุณก็ถล่มทรัมป์ไปเหอะ คนอเมริกันหรือคนอื่นเขาจะขับรถผ่าน sweeping new security measures คุณจะตรวจหนังสือเดินทางเข้มข้นมากขึ้นเหรอ ผมเคยนะฮะนั่งรถผ่านพรมแดนแคนาดาและสหรัฐ แล้วผมอยากจะด่าเจ้าหน้าที่ตมคือบังเอิญผมเกลียดเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของทุกประเทศฮะยกเว้นของเมืองไทย เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยเนี่ยเขาดีกับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดีกับผม เพราะว่าเขาเคยดู The Daily Dose หรือเขาดีกับทุกคน แต่ว่าเอาเป็นว่าเวลาผมเดินทางกลับมาที่แผ่นดินไทยเนี่ยเจ้าหน้าที่ตมเนี่ยเขามีรอยยิ้มบนใบหน้าให้ผมเสมอ แล้วเขาจะทักว่าจำผมได้ คราวนี้เวลาคุณขับรถผ่านพรมแดนแคนาดาและสหรัฐเนี่ยซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ต้องมีตรวจอะไรเลยก็ได้ คือแบบขออภัยฮะมันแบบงี่เง่าฮะไร้สาระ ตรวจหาอะไร ตรวจหายาเสพติดโอเค ตรวจอันนั้นควรตรวจ แต่ว่ามันเหมือนกับคุณเจอเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของบางประเทศไหมที่คุณเคยไปเที่ยวอ่ะแล้วคุณก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรให้ตรวจอ่ะคือมันไม่ได้น่าตื่นเต้นมากนักอ่ะมันไม่ได้มีแก๊งของเอลชาโปแบบกำลังเดินทางเข้าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่พรมแดนแบบนู่นอ่ะไมอามี่ฟลอริดาอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตื่นเต้นอ่ะมันเหมือนกับคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมือง ซึ่งมันไม่มีอาชญากรรมอ่ะแล้วพอมีคนโทรศัพท์มาแบบ 191 หรือ 911 ครั้งหนึ่งคุณก็ตื่นเต้นน่ะนั่นแหละนั่นแหละพรมแดนแคนาดาและสหรัฐอ่ะเจ้าหน้าที่ตมก็อยากตรวจนะคนเอเชียขับรถผ่าน ซึ่งคนเอเชียมีพิษมีภัยไหมร้อยร้อยคนเอเชียไม่มีพิษมีภัยมั้งต้องตรวจเข้มงวดอย่างนั้นดูอย่างนั้นนะหนังสือเดินทางวีซ่าถูกหรือเปล่าตัวสะกดชื่อก็อ่านแล้วก็งงอีกอะไรเงี้ยไร้สาระ แล้วพวกนี้แย่ขนาดไหนเลยไหมไม่หัดโปรไฟล์เห็นคนเอเชียเนี่ยขับรถเที่ยวเนี่ยโอ้ตรวจอย่างกาผู้ก่อการร้ายเดินทางมาถึง คุณเคยเห็นป่ะผู้ก่อการร้ายหน้าตาอย่างไอ้ปื้มอ่ะเกิดมาคุณไม่เคยเห็นหรอกก็ตรวจอยู่นั่นน่ะอ่านชื่อนามสกุลก็งงเอ๊ะทำไมสะกดอย่างนี้ สะกดถูกหรือเปล่า ตรงตามวีซ่าไหม just go away man รำคาญเนี่ยเดี๋ยวก็มาตรวจเพิ่มเพราะว่าทรัมป์ไปขึ้น tariff เนี่ยทรัมป์ไปขึ้นภาษีนำเข้าอ่ะขู่จะขึ้นภาษีนำเข้าแล้วไปดูถูกทรูโดด้วยบอกว่าบริหารหน่วยงานซึ่งทรูโดเปรียบเสมือนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแคนาดาอะไรเงี้ยเป็น minister เป็น governor คือในมุมมองของทรัมป์เนี่ยเขามองว่าแคนาดาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าจะขึ้นภาษีก็ขึ้นได้จะทำอะไรแคนาดาก็เลยจัดหนักในขณะที่ทรูโดกำลังจะพ้นจากตำแหน่งนะฮะเพราะว่าเสียงสมาชิกสภาผู้แทนประชาชนไม่น่าจะพอสนับสนุนตนเองละเขาจะตรวจยาเสพติดแล้วก็ตรวจผู้อพยพโอเคไอคนที่ซวยคือนักท่องเที่ยวเอเชียนี่แหละเพราะว่าที่นู่นเขาต้องทำเป็นเหมือนไม่เลือกปฏิบัติไงเขาต้องไม่ discriminate เขา racial หรือ ethnic profile ไม่ได้เขาทำ religious profiling ไม่ได้เขารู้สึกผิดเพราะฉะนั้นเขาต้องตรวจคนเอเชียเนี่ยนะฮะอย่างหน้าตาอย่างเราเนี่ยขับรถไปเที่ยวมีตังค์อ่ะเขาจะตรวจโอ้เข้มงวดมากจะเป็นจะตายเพื่อให้ไม่รู้สึกผิดเวลาตรวจคนสัญชาติอื่นและหน้าตาอย่างอื่นเขาต้องตรวจเราเขาจะรู้สึกว่าเออเขาไม่ racist เขาไม่ discriminate นะเจอหน้าตาเนิร์ดๆแบบนี้ก็ต้องตรวจเสียเวลา แต่ว่าเขาจะส่องดูเฟนทานอลนะครับ เพราะฉะนั้นก็คนไทยที่จะขับรถผ่านพรมแดนสหรัฐและแคนาดาแถวแถวนิวยอร์กก็เตรียมการดีๆฮะคุณจะเจอพิษการตอบโต้นโยบายภาษีนำเข้าของทรัมป์ที่แคนาดาเนี่ยเขาไม่พอใจ แล้วก็ทรัมป์ชอบไปขี่ทรูโดไงชอบไปใช้วาทกรรมดูถูกทรูโด แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเร็วๆนี้นะเข้าใจว่าทรูโดน่าจะพ้นจากตำแหน่งเร็วๆนี้